สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ที่สถานีรถไฟที่ Appenzell นะคะ ถ้าเวลาที่เราจะขึ้นรถไฟเราจะต้องเช็คในแอป SBB ก่อนนะคะ ว่าเราจะไปยังไงนะคะทุกคน ก็คือเนี่ยมันจะมี Gleis 3 Gleis 4เนี่ยนะคะ มันจะมีคำว่า Sector A อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือปกติดู Gleis ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราเดินมาจากฝั่งนู้นนะคะ เราเดินลงมาแล้ว เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเดินมานะ บรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ เราก็มาเช็คว่าเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปไหม อันนี้คือ Gleis 4นะคะ ก็คือ 7:30 Gossau SG เนี่ยนะคะ ก็คือเราจะไปที่ Gossau นะคะ ไม่ได้จะมีไปที่เฮอริซาว โอสแนกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็น ticket นะคะ ก็คือเราสามารถซื้อผ่านตู้ ticket นี้ได้นะคะ ก็ สามารถ เข้าไปถามในนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าปกติแล้วเขาไม่ทำนะ ก็คือเราก็จะซื้อตั๋วผ่านแอป SBB เลยนะคะทุกคน ก็คือใครที่สมัครนี้ก็คือเราอาจจะต้องไปถามในแต่ละ สิ่งที่เราอยู่นะคะ เราอยู่ Gossau เราก็ไปถามที่ Gossau ว่า เราจะจ่ายผ่านทางโทรศัพท์เนี่ย เราจะต้องมีบัตร credit card ด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เขาทำให้นะคะทุกคน โอเค พอเขาทำให้เราก็สามารถกดจ่ายตังค์ผ่านทางนั้นได้เลยนะคะ คือชำระเงิน ทางนั้นแล้วเขาก็จะ เราก็ค่อย จ่ายเงินนะคะ นั่นแหละ นี่อะไรก็คือวิธีการ เดี๋ยวรถก็จะมา รถไฟนะคะ ก็จะมา 7:30 น.อันนี้เราอัดคลิปไว้ เฉยๆนะคะ คือให้เพื่อนๆได้ รู้ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เขียนป้ายว่า Appenzell
Nach Wasserauen. Abfahrt 7:31 Uhr.
นี่นะคะ ก็จะมีเสียงประกาศอีกทีเพื่อเป็นการบอกนะคะทุกคน อันนี้ก็คือยังไม่ประกาศนะคะ รถไฟมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้มาก่อนนะคะทุกคน รถไฟสวยมากเลยนะคะของ Appenzell รอให้คนลงจากรถก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นไปนะคะ ถ้าประตูไม่เปิดเราก็กดปุ่มสีเขียวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ประตูเปิด แต่ส่วนด้านในเหมือนกัน เราถ้าประตูไม่เปิดให้เราก็ เพราะว่าบางทีอาจจะเปิดอัตโนมัติ หรือว่าเราสามารถกดปุ่มด้านหน้านะคะ ได้เลยนี่ปุ่มเขียว ถ้ามันปิดเราก็กด ขึ้นไปนะคะ ง่ายๆนะคะ
Nächste Zugseinfahrt Gleis 4A, S23 nach Urnäsch, Herisau, Gossau, Abfahrt 7:30 Uhr.
นี่มันเขา นะคะ เขาก็จะประกาศนะคะทุกคน เฮ้ย วิวสวยมากเลยดูฝั่งนั้นอะ เนี่ยค่ะ รถไฟมาแล้ว ขึ้นไปพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ในรถไฟนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้เห็นหน้ารักหรอกนะคะ เพราะว่ารักไม่ออกสื่อนะคะ เพราะเพิ่งตื่นนะคะ พอดีนอนที่คาราวานนะคะ แล้วก็ แบบว่า คือมันแล้วรักก็ตื่นกลับบ้านเลยนะคะ ก็คือ ไม่ได้ ล้างหน้าหรืออะไรอย่างนี้เลย อันนี้นะคะเราสามารถเช็คอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยมันไปถึงที่ไหนที่ไหนบ้างนะคะ ก็เช็คนะคะ เสร็จ ก็คือนี่จะเป็นด้านในใช่ไหม มันจะมี first class ด้วยนะคะ กับ second class นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดู อันนี้ก็คือ เบาะนั่งต่างๆนะคะ มีทางเดิน ก็คือปุ่มเหลืองนี่นะคะ เวลาที่เราจะลงนะคะ เราก็ต้องกด ก่อนหนึ่งป้าย คือกดก่อนที่จะถึงเวลาที่เราจะจอดนะ นะคะ อันนี้จะเป็นถังขยะนะคะทุกคน บางรถไฟก็จะมีที่ ปลั๊กเสียบสำหรับโทรศัพท์ด้วยนะ แล้วก็จะมาเช็คนะคะ ก่อนลงนะคะ นี่คือ กดลงนะคะ เนี่ย หรือมันจะเปิดอัตโนมัติ คนน้อยนะคะ เฮ้ย ลืมไปต้องใส่แมส Oh my god เอาแมสมาใส่ก่อนนะคะ
Geschätzte Fahrgäste, wir weisen Sie darauf hin, dass im öffentlichen Verkehr eine Maskentragepflicht besteht. Herzlichen Dank, dass Sie sich und die anderen Fahrgäste schützen.
ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์ประกาศตั้งแต่ วันจันทร์นะคะ ต้องใส่แมส ต้องใส่แมสเวลาขึ้น รถบัสกับรถไฟนะคะทุกคน จะต้องใส่แมส วิวสวยมากเลยนะทุกคน วิวสวยๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันฝนตกนะคะทุกคน นะคะดูวิวนะคะ นี่นะคะ สวยงามที่สุดเลย นี่นะคะวิวที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้เลยนะคะทุกคน คือแล้วแต่คนนะคะว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่นอกเมืองนะคะ เราก็จะเห็นแบบนี้แต่ส่วนมากเขาต้องมีรถนะ เนี่ย แล้วแต่คนมาอยู่ในต่างแดนก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน การใช้ชีวิตก็ต่างกันนะคะ
Nächste Haltestelle, Gontenbad. Halt auf Verlangen.
นี่นะคะเขาก็จะมีประกาศมาเรื่อยๆนะคะว่า next เนี่ยก็คือสถานีต่อไปนะคะ คือที่ไหนอะไรเงี้ย เสร็จแล้วพอขึ้นแบบนี้เราสามารถถ้าเราจะลงเราสามารถกดปุ่มได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงให้เรานะคะ รถไฟจะไปสิ้นสุดที่ Gossau นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องกดก็ได้นะคะ ไม่ต้องกดปุ่มก็ได้นะคะ ทุกคน มันจะจอดอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราอยากให้มันกดปุ่มที่มันหยุด อยากจะลองกดปุ่มดูนะคะ ไม่มีคนกดนะแต่ฉันกดคนเดียว <laughs> เห็นไหมได้ยินเสียงอะแล้วมันก็ขึ้นว่า stop อันนี้รักเป็นคนกดนะคะ <laughs> อยากกดนะ แต่ตามจริงไม่ต้องกดก็ได้ เขาจะหยุดอัตโนมัตินะคะ อันนี้แค่ test ดูเฉยๆนะคะ แค่ลองกดให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็จะมองอีนี่กดทำไมอะไรเงี้ย แต่อยากกดอะเข้าใจไหมเออ นั่นแหละ โอเคนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็ลงจากรถไฟแล้วนะคะ เราจะต้องนั่งรถบัสนะคะ ไปที่ที่เราอยู่นะคะ มันก็จะมีหมายเลขบอกว่าหมายเลขอะไรนะคะ อันนี้ก็คือหมายเลข 152 Herisau Bahnhof นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปที่ Herisau นะคะ เราจะไปที่ รถบัสอีกรถนะคะ อีกคันหนึ่ง ต้องดูตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้นะคะ เขียนว่า อันนี้จะเป็นของรถบัสนะคะ ก็คือเราจะต้องไปที่ 151 นะคะ ของซังกาแลนนะคะ คือมันผ่าน Gossau นะคะ อันนี้ของรถไฟนะคะ รถไฟมันจะมีไกด์ เราจะต้องรอก่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะต้องขึ้นที่นี่นะคะ 151 นะคะ เขาจอดไว้แล้วนะคะ เราจะต้องนั่งที่แบบ ดูป้ายลงได้ชัดเจนนะคะ ชอบสะดวกแบบนี้นะคะ เนี่ย ต้องดูป้ายตอนลงนะคะ หรือไม่ก็ดูด้านนอกเอาด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เขาก็จะกั้นไม่ให้นั่งติด คนขับ รถบัสที่นี่จะยาวนะคะทุกคน มันก็จะมี ตู้สำหรับ ซื้อบัตรนะคะ แล้วก็ตู้สแกนนะคะ มันมีหลากหลายว่าเราจะ ขึ้นรถบัสแบบไหนนะคะ อันนี้ถึงป้ายลงนะคะ ก็คือมัสวิลแต่ว่า เราจะลงที่เมทัลดอร์ฟนะคะ มีคนกดลงที่เมนเทอร์ดอฟแล้วนะคะ ก็คือแล้วเราก็ไม่ต้องกดนะคะทุกคน มีคนกดแล้ว นี่นะคะคนกด